สวัสดีสบ,บิดายินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองมรดกโลกเมืองหลวงพระบางเนาะพวกมือน,นี้พวกเขาได้เดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์โดยการเดินทางโดยรถไฟฟ้าเนาะซึ่งเป็นครั้งแรกของพวกเขาหลังจากมีการล็อกดาว ตั้งแต่พนใหญ่ตั้งแต่ปี2000สาวพนโเขาก็ไ่ได้เดินทางมาลงพระบางเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยเดินทางมาด้วยรถด่ดวนขบวนพิเศษจากรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ึ่งผ่านมา3สถานีจากนครหลวงเวียงจันทร์มีสถานีแวะอยู่พนโงงเนาะแล้วก็มาแวะอยู่วังเวียงจากนั่นก็สองสถานีสนอกสถานีพลโงงสถานีบางเวียงแล้วก็มาฮอดนครหลวงเวีงเยงมาฮอดนครหลวงพระบาง ตอนนี้พวกเขาก็มาฮอดนครหลวงพับบางเรียบร้อยแล้วเนอะซึ่งว่าเป็นคลิปที่หนึ่งข้าพเจ้าได้มีการถ่ายเกี่ยวกับบรรยากาศในถึงรถไฟฟ้าแต่ว่าตอนนี้เป็นคลิปที่2เนาะที่พวกเขาได้ลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็มังจะเดินทางเข้าสู่นครหลวงพับบางเมืองมรดกโลกอันนี้เป็นสถานีหลวงพับบางก็ถือว่าเป็นสถานีที่ใหญ่และเป็นสถานีที่สวยชดงดงามมีเอกลักษณ์ ผู้ทรงแบบหลวงพระบางเนาะหรือก็อาจจะออกแบบโมโดกโลกบอกออกแบบเ e อริเท e เฮอริเทสสไตล์มาเนาะพ,พี่น้องถ้าผู้ใดบ่มีคนมาฮับก็บอเป็นอย่างเนาะมาฮอดสถานีจะมีรถตุกตุกรถจัมโบ้รถโดยสารรถมินิบัสมินิแวนมารอท่าให้การบริการฮับมารอท่าอำนวยความสะดวกให้ทุกคนที่ว่าจะ เข้าในเมืองเนาะคิดว่ารถคันหนึ่งจากนี่ไปจากสถานีรถไฟไปก็ประมาณเกือบสาวนาทีสาวนาทีก็ถ้าเฮาขี่รถตู้ประมาณนี้ก็นคนหนึ่งห้าสิบพันกีบเนาะถ้าไปผู้เดียวแต่ว่าถ้าเมาไปเป็นคันนี่แสนห้าสิบพันกีบแสนห้าสิบพันกีบต่อรถบัสเอต่อรถมินิแวนหนึ่งคนเนาะก็ได้ประมาณ12คนนี่ก็แสนห้าสิบพันกีบเนาะเข้าไปในเมือง เข้าไปใน,นเมืองไปลงแถวในเมืองนี่แหละแต่ว่าอันนี้พวกเขาโชคดีทางแ r g นเซอร์เพิ่นได้จัดได้จองรถไว้ให้พวกเขาเนาะอันนี้ถนนหนทางสิ้นทางจากสถานีรถไฟเข้าสู่ในเมืองกะค่อนข้างจะดีน้อยหนึ่งค่อนข้างจะดีกําลังมีการก่อสร้างอยู่คิดว่าอีกบดนทางถนถนหนทางตรวน,นี้อาจจะดีขึ้นเนาะตอนนี้เพิ่นกําลังมีการก่อสร้างแล้วกับมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะแล้วทานันไวๆนี่แหละ จากสถานีรถไฟเข้าในเมืองข้าพเจ้าบนเนียจว่ามันจากกิโลเนี่ยแต่ห้ว่าประมาณซาวนาทีซาวถึง15นาทีเนาะแต่และก็ถนนทางกับโบอคอยมีรถหลายบรนทดก็เหตให้บรรยากาศการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกสบายถ้าผู้ใดจะไปหลวงพระบางหรือจะเข้าไปในเมืองนี่ ขอบอกเลยว่าถ้าหากว่าบมีคนมาฮับเนาะอยู่สถานีจะมีรถตู้รถตุกๆมีบบอุดเนาะมีหลายหลายหลากหลายราคาแต่ว่าถ้าเป็นรถตู้ก็ห0 0 0กีนต่อคันถ้าเฮาเหมาเป็นคัน,นถ้าหากว่าเฮาขี่ไปผู้เดียวก็เพิ่นเก็บผพ้นหนึ่ง50 0 0 0ันกีบผู้สิว่าจะแพงพอสมควรแต่ว่าตุกๆนี่โบนเน่ใจว่าราคาท่อใดรถ รถมินิแวนจะผ่านจากบ้านผนมเนาะบ้านผนมก็ซึ่งเป็นบ้านหนึ่งที่ว่าเป็นบ้านท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมของสุนเผาไายเลอ้อถ้าหากว่าท่านจะมาแบบแพ็คแบคแพ็คกร์นี่ท่านก็สามารถมาแวะบ้านผนมหรือจะนอนพักอยู่แถวบ้านผนมก็ได้เนาะอันนี้พวกเขากาลังมาฮอดในเมืองเราก็จะไปต่อ,อจุดหมายปลายทางถืออยู่แถวใกล้ในเมืองพหนะแถวใกล้ในมาร์เก็ตหรือว่าในตลาดมืด แต่ว่าก่อนจะไปฮอดนั่นเนาะพวกเขาอาจจะได้แวะกินกินอาหารก่อนเนื่องจากว่ารถไฟพวกเอาพวกเขาออกจ,จากนครหลวงเวียงจันทร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าหลายหลายคนก็บริกินอาหารเช้าฉะนั้นก็จะมากินอาหารเที่ยงว่าจะแวะกินข้าวซอยเจ้าเก่าเมืองมรดกโลก ถนนหนทางหลวงพบางนี่ถ้าผู้ใดบ,บสํานานการขับขี่รถเกิดรือามาจากแขวงอื่นนี่ก็จะบกคุ้นเคยกับถนนหนทางค่อนข้างแคบนนหนึ่งเนาะแต่ว่าทางหลวงพบางเพิินค่อนข้างแคบแต่เขาเจ้าคอยไปคอยมาก็เหตุให้อัตราการเกิดอุบัติเหตุก็มีบ่ลายก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเนาะบ่เม่นว่าเป็นเรื่องราวบ่ดีอัตราการเกิดอุบัติเหตุบ่ลายก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีจากจุดนี้ไปเข้าไปในเมืองจะเป็นจุดทีวาอนุรักษ คือหมายความจุดที่ทางมรดกโลกเพิ่นได้อนุรักษ์ถ้าจะต่อเติมแปลงบ้านจะเหตให้ต้องขออนุญาตจากมรดกโลกหรือว่าจากห้องการมรดกมรมรนรกว่าเสน่หมรดกเสิมรดกโลกเสน่หทางเทิงสุดเราจะเห็นผู้สีผู้สีจะอยู่ทางใจกลางของนครหลวงหัวบางถ้าหากว่าผู้ใดได้มาหลวงหัาบางแล้วบรได้ขึ้นไปผู้สีนี่ก็ถือว่า อาจจะบบเห็นทัวเมืองหลวบางเนาะแต่ว่าสุดนี้พวกข้าพระเจ้าจะบบได้ขึ้นไปเนื่องจากว่าทีบนทีว่าจะไปเฮ็เวียกบอนทีจะไปประสมนี่มันก็ค่อนข้างสูงก็สามารถเห็นวิวในพาโนรามาในนครหลวงพระบางได้ฉะนั้นกจิบอกขึ้นเนอะอันนี้เป็นวัดพระธาตุมักโมวัดพระธาตุมักโมหรือว่าวัดวิสุนนาชเพิ่นเคยเว่าว,ว่าเมื่อก่อนเคยมีพระเจ้าวิสุนนาลาตมาเอาพระบางมาประดิษฐานอยู่วัดแห่งนี้ก่อนจะเขลื่อยายไปทีอื่น แล้วก็เป็นวัดหนึ่งซึ่งว่าได้อุปถัมภ์คขาสู่หรือว่าก่อสร้างโดยพระเจ้าวิสุนนันลาศบรินใจว่าก่อสร้างตั้งแต่ปีใดก็คือว่าจะหลายปีพอสมควรเนาะก่อนจะเพิ่นใจะย่ายจากนครหลวงพระบางมานครหลวงเวียงจันทน์ก็คือว่าจะหลายปีสมควรเนาะข้าพระเจ้าก็บ,บ่แน่ใจทางด้านประวัติศาสตร์ถ้าผู้ใดฮห้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ได้เดอ้อตอนนี้พวกเฮาได้เข้ามาสู่เขตอาครกค หรือว่าเขตมรดกโลกเรียบร้อยแล้วเนาะและก็จะมุ่งหน้าไปสู่หานาเข้าซอยห้านเข้าซอยอาหารต้นตำรับของหลวงพ่อบางวันแสดงผนว่าห้านนี่แซ่บที่สุดาหานเจเพลงเจาเ้าเก่านี่มาถึงห้านเรียบร้อยเนาะขอสถานที่จอดรถแล้วก็จะแวะเบิงเอาหนึ่งว่าหอดแล้วว่าแม่เนาะอันนี้ ไปอีกหน่อยหนึ่งว่าจะไงโอเคฮอตแล้วบรรยากาศเราเราห้างจะมีเฮือนแบบทรงแบบเกา่าแบบดังเดิมเนาะจะเป็นสไตล์แบบโคลเนลน้อยหนึ่งโอ้กกแต่เออคนละว่าบาง,บงอันนี้เมนหอมรับเราหอมรับคนอาหารเลยอาจารย์มีการหมัดไว้ให้พ่อขนาดแบบสดงข้างมองฮอตหลวงพผอบางเลยจะไปเก็บตึง อยากชมรีว ER ิวชอบกินเฟอหน่อยนี่แจ๊คกี้แซ่บๆทิ้งอย่แล้วประทับใจนี่คือหอมลาบคือสดระไม้เลยแล้วก็มีอ่านี่แหละจะเป็นผักน้ำผักกาดน้ำอ่ะเออผักกาดน้ำนือผักกาดหอมนะผักน้ำทิ้งผักน้ำอัอนี่ผักน้ำผ้าทิ้เกิดจากน้ำอันนี้กับเพชรเราเพชรจากสวนเพชรจากสวนเพชรจะว่าภาพกันพองเพชรแซ่บเพราะว่าตอนเวลาหดน้ำนะหดน้ำสวนน่ะนะดาหัวเป็นน้ำ อบบินจให้พูดะรรยากาศรอบๆห้านและกบบังฟังเพลงเป็นน้ำันเนาะช่วงนี้จะขอตัวไปกินเข้าไปหับประทานอาหารก่อนเจ้า Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and I one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah The ones we keep close, we should never let go So tell me who you love, baby Take a moment to unwind, fix yourself And realign yourself with the world, baby Breathe slow, baby, yeah เา้าเนาะตอนนี้มาฮอดจุดหมายปลายทางก็ถือว่าฮอดจุดหมายปลายทางแต,วงต,ต่ว่าผู้ฮอจะพักผ่อนตามอัธยาศัยพักผ่อนตามอัธยาศัยว่าผู้ใดอยากไปนอนใส่ก็แล้วแต่จะเพจแบบเป็นแบบแบ็คแพคเกอร์ว่าไผจะนอนไผจะพักอยู่ําไผกัเรื่องของไผของมันเนาะก็จะพักผ่อนตามอธาัธยาศัยก็จะถือว่าจากจุดนี้ไปผู้ฮอกระจายกันไปพักแล้วแตคว่ความความฮักความมักสถานที่ของไผของมัน จุดนี้ถือว่าเป็นจุดใจกลางถนนใหญ่ถนนสําคัญของนครหลวงขอ,องขาบางเรยก็ว่าได้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะขี่รถไปต่อเพราะว่าบอนข้าพเจ้าอยู่ค่อนข้างจะพักห่างจากบอนอื่นบอนคนอื่นไปแดะทางซ้ายมือเราจะเห็นอ่าพระราชวังทางซ้ายมือนาะซึ่งเป็นพระราชวังแล้วก็เป็นอ่านี่เนาะทางซ้ายมือนี่เนาเป็นพระราชวัง พระสาวังเก่าตอนนี้เป็นสถานที่ปฏิสถานสถานที่ปฏิสถานภระบาง จ้าเนาะพอแต่มาฮอดเฮาก็ข้าพเจ้าจะมักร้านกาแฟนี้หลายจะเป็นร้านกาแฟขอบอกซื้อเลยกันนะะร้านกาแฟซับฟรอนเป็นซึ่งเป็นกาแฟที่ผลิตอยู่ทางภาคเหนือเป็นกาแฟที่ผลิตอยู่ทางภาคเหนือคือเป็นกาแฟที่เฮ็ดยูหลงพัวบางหลงหัวบางอดมไซหัวพันุ์แล้วก็ เสียงขวางแบเนียจ่ายเงเป็นกาแฟทางภาคเหนือเะเป็นกาแฟที่อีกรสชาตินึงอาจจะรสชาติอาจจะแตกต่างจากกาแฟทางปากสงกว็ว่าได้เนาะกาบนิเนียจ่าวถ้าผู้ใดขอกาแฟมาลงหอบางก็อย่าลืมมาแวะห้านนี้เลยซับฟรอนซึ่งเป็นห้านข,าข,าาาข่าประจำขาวประจำมาทุกครั้งก็จะมาแวะ,ะบรรยากาศห้านนี้เนาะก็ดีมีทางยูติดแม่น้ำข่องบรรยากาศดีหลายัายพี่น้อง